ดีครับคลิปวิดีโอนี้เป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งสำหรับสินค้าที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าเมื่อไหร่จะเอามาขายนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ โอเคตอนนี้ผมเอามาขายแล้วก็จะมารีวิว ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าการติดตั้งมันติดตั้งยังไงนะครับก่อนอื่นที่เราจะติดตั้ง ได้เราต้องมีสินค้าก่อนนะครับไอ้พวกกล้องติดรถยนต์พวกนี้ตามร้านใหญ่ๆที่ผมเห็นนะครับมี 40-50 แบบหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วเราจะเลือกยังไงครับ 40-50 แบบเนี่ย ผมจะบอกเพื่อนฝูงพี่น้องหรือลูกค้าทุกคนที่เข้ามาสอบถามผมนะครับว่า ใจเย็นๆนะครับให้ดู ภาพที่ได้จากกล้องแต่ละรุ่นก่อนนะครับ ว่า เงินที่เราจะควักออกจากกระเป๋าเนี่ย700 800 1,000 1,000 กว่า 2,000 2,000 กว่าถึง 3,000 ถึงตัวละเป็นหมื่นก็มีนะครับ เงินที่ควักออกไปกับภาพที่ได้กลับมาเนี่ย มันคุ้มกันหรือเปล่านะครับ ถ้า มันโอเค เราค่อยจ่ายตังค์นะครับแต่ถ้าแบบคนที่แบบ มีตังค์ในกระเป๋าเป็นปึ้งๆเลยแล้วเดินไปที่ร้านไปบอกเขาว่า ผมต้องการสเปค Full HD HD Full HD ชัดกลางคืนชัดกลางวันจัดให้หน่อย ระวังนะครับเพราะว่า 40-50 แบบเนี่ย ร้านค้าเองก็ ตรงๆเลยนะครับไม่ได้ทดลองทุกอย่างหรอก เขาอาจจะฟังเขาเล่ามา เขาบอกมาว่ารุ่นนี้ดีเขาก็เลยจัดมาให้เรานะครับอย่าวัดดวงนะครับ ประสบการณ์ผมสมมุติ ตัวนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ <coughs> เดินไป10 ล้านนะครับหน้าตาเหมือนกันเลย10 ล้าน แต่ไส้ในทั้ง10 ล้าน อาจจะไม่เหมือนกันนะครับไส้ในหมายความว่า ตัว body ตัววงจรตัว กล้องบันทึกมันนะครับความละเอียดไม่เหมือนกันนะครับต่อให้ข้างนอกเหมือนกัน เป๊ะเลยแต่ข้างในแต่ละล็อตอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าวัดดวงให้เห็นภาพจริงๆจากกล้องนั้นก่อนนะครับค่อยตัดสินใจเสียเงินนะครับโอเค เมื่อเราเห็นภาพแล้ว จากการรีวิวของแต่ละร้านหรือของแต่ละท่านส่วนของผมเองเดี๋ยวก็จะเทสให้ดูภาพจริงๆนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็เลือกรุ่นที่เราต้องการแล้ว โอเคนะครับในกล่องแกะออกมาอุปกรณ์ที่เราต้องใช้หลักๆก็จะมีเป็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นขายึดกับ กระจกหน้านะครับก็ให้เราประกอบทำการประกอบปึ๊บ ประกอบขากับ ตัวยึดนะครับแล้วก็ใส่ memory นะครับเป็น memory แบบ เป็น micro SD card นะครับก็คือเมมมือถือของเราทั่วไปครับ มันก็จะตัวลักษณะ มองเห็นไหมเอ่ยเล็กๆอย่างนี้ครับใช้8จิก16จิก32จิกก็แล้วแต่นะครับผม เองใช้แค่8จิกเองนะครับไม่เน้นเยอะนะครับพวกนี้มันไม่ใช่กล้องวงจรปิด <coughs> ที่บ้านเรานะครับที่ต้องบันทึกทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ใช้8จิกก็พอ สำหรับคนที่ต้องการ save หน่อยก็ราคาไม่แพงนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ติดตั้ง ให้จุกยางเฉียงๆประมาณนี้ครับกล้องเราหันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็หันกล้องไปด้านหน้านะครับให้ทำการแปะ จุกยาง ตรงๆนะครับตรงนี้จะมีที่งัดนะครับให้งัดขึ้นเพื่อดูด แล้วเราก็ปรับ กล้องอีกทีหนึ่งให้มัน เอียง balance กันครับทุกตัวจะติดตั้งคล้ายๆกันครับกล้องจะหันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เอียงๆนี้ พลาสติกให้กดลงอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็แปะ จุบยางเข้าไปปุ๊บ แล้วก็งัด พลาสติกขึ้น ปรับกล้องให้ตรงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้งานครับจะเป็นสายชาร์จนะครับตัวนี้เป็นหัวเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถ ผมก็จะทำการมัดนะครับมัดกับไอตัวขายึดกระจกนี่แหละ ปึ๊บแล้วก็เสียบ เข้าไปนะครับ ทำไมต้องมัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดู ว่าเพราะอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราเสียบเข้าไปตรงๆพัวแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสายที่เหลือนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการ เดินสายสวยงามนะครับปล่อยสายได้ยาวหลายเมตรนะครับ แล้วเราก็ติดกับด้านบนสังเกตด้านบนรถของท่านนะบนหลังคามันจะมีที่บุหลังคาแล้วก็เก็บ ด้านบนครับมองดูมันจะมี คล้ายๆยางซีลอยู่แล้วก็สามารถเก็บสายพวกนี้ครับ เลาะตามซีลยางเข้าไปนะครับแต่ผมจะ ไม่เลาะนะครับผมจะติดตั้งแบบนี้ เพื่อว่าอะไรครับสำหรับใครที่มีรถยนต์หลายคันนะครับเราก็อาจจะ move กล้องติดรถยนต์เนี่ยไปไว้ที่คันอื่นด้วยนะครับ กรณีนี้นะครับ ถ้าเราขับรถไปเรื่อยๆเราไม่มัดแบบนี้ ไอ้ตัวนี้สายที่เหลือค่อนข้างหนักนะครับเยอะพอสมควรมันจะดึง ตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆ จุดนี้จะขาดนะครับทำให้ ตัวนี้เสียไปเลยนะครับผมจะทำการมัดที่ ตรงนี้ทุกตัวนะครับ ปึ๊บ มัดแล้วก็เสียบนะครับ จุดที่ล้างมันจะมาเป็นจุดนี้แทนแล้วนะครับ ไม่ใช่ขั้วต่อตรงนี้ นะครับรักษาอายุการใช้งานให้นานขึ้นนะครับ ก็เคลื่อนย้ายก็ง่ายด้วยนะครับเราก็แค่ถอดสายออกแล้วเราก็ ปลดจุ๊บยางนี้ออกนะครับแล้วก็มูฟไปติดตั้งคันอื่นได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาเสียบก็เอา ตัวแจ็คนะครับหลังจากเสียบที่นี่แล้วก็มาเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์เราเนี่ยแหละ เป็นช่องจุดบุหรี่นะครับ ปึ้งเสียบลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะมา นี่นะครับ บิดกุญแจให้ดูนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ไฟ LED 2 ดวงนี้จะติดขึ้นมานะครับ อันนี้จะมองเห็นแล้วประมาณนี้ครับ สีเขียวสีแดงก็แล้วแต่รุ่นนะครับ หลังจากนั้นครับจอ มันจะทำการบันทึกอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องสนใจมันครับเขาจะบันทึกแล้วก็วนวนวนลูปไปเรื่อยๆ memory จะไม่มีทางเต็มนะครับ8 กิกก็จะไม่เต็มเพราะว่าเขาจะวนแล้วก็กลับมาลบไฟล์เก่าไปเรื่อยๆ หลังจากเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราดับเครื่องยนต์ปึ๊บ จอเขาจะดับอัตโนมัตินะครับ เราก็ปิดรถได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องรอให้เขาดับก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะมีหน่วงเวลาอยู่นิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะดับรถไป ก็ปิดรถตามปกติไปธุระ นะครับ เขาก็จะทำการปิดตัวเองประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับใครที่สนใจ ดูไฟล์ภาพจริงๆหลังจากนี้ผมก็จะอัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนให้ดูนะครับ บางรุ่นกลางวันเข้ามาโชว์เรากลางวันชัดนะครับกลางวันชัดมากเลยแต่กลางคืนมืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับผมจะทำการเทสทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับในแต่ละรุ่นที่ผมเอามา เพื่อให้ทุกท่านได้ตัดสินใจนะครับผมจะไม่บอกว่ารุ่นไหนดีไม่ดีนะครับเงินของเรานะครับเราตัดสินใจเองนะครับว่าที่เราจะจ่ายไปเนี่ย เราโอเคหรือเปล่า หลักร้อยหลักพันนะครับเราเลือกเองนะครับผมโอเคคลิปวิดีโอจริงๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดูหลังจากที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการติดตั้ง ก็ติดตั้งกันไม่ยากนะครับ โอเคนะครับนี่ใครสนใจสอบถามรายละเอียด อยากดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อ กล้องติดรถยนต์นะครับก็ติดต่อตามป้ายชื่อนี้ได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆลิงก์ภาพจริงการใช้งานการรีวิวอื่นๆเดี๋ยวผมจะแปะ Link ด้านล่างคลิปวิดีโอใน YouTube นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับสวัสดีครับ